ลูกชายชาวนาที่ชื่อบุญมา พันดวง สู้ชนอดทนใหญ่หลวง กว่าจะเดินมาถึงวันนี้ ขายเสียงเลี้ยงกายทั้งหัวใจมันในความดี เป็นหลักยึดในชีวิตบ่เคย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่นาบุญมา คำว่านาบุญมาก็คือหน้าแปลงนี่แต่ก่อนนี่เป็นหน้า หนองน้ำท่วมนะครับผมก็เลยมาเฮ็ดเป็นคูอ้อม นะครับแล้วก็จกเป็นสระขึ้นมาแล้วก็เอาดิน จากก้นสระนี่ขึ้นมาเพื่อ จะปลูกต้นไม้หลักๆแรกๆครับก็คือเฮ็ดสนามฟุตบอลเพราะว่าผมเป็นคนที่ เตะฟุตบอลครับมีความหลังตั้งแต่เป็นเด็กน้อย มักเห็นเขาเจ้าเตะฟุตบอลนี่สะอ่อนเขาเจ้าครับบ่มีเงินซื้อสตาร์ทบ่มีเวลาที่จะไปเตะแต่ว่าใจหันมักนะครับพอมีโอกาสนะครับ ช่วงพี่เด้อายุ40กว่าปีแล้วครับจะได้เตะบอลพอเตะบอลรู้สึกความรู้สึกว่าเจ้าของนี่ชื่นชอบนะพอมีโอกาสครับก็เลยได้เฮ็ดสนามฟุตบอลส่วนตัวของเจ้าของเพื่อต้อนรับหมู่พวกที่มาเยี่ยมยามแล้วก็ใส่เป็นสนามฝึกซ้อมในนามสนามอินเตอร์บึงกาฬเนาะอันนี้คือจุดประสงค์หลักนะครับพอเฮ็ดไปแล้วครับ เกิดไอเดียนะครับเวลาผมไปเที่ยวต่างประเทศ นะไปเที่ยวอยู่ประเทศนั่นประเทศนี้นะครับหรือว่าอยู่เมืองเหนือ หรือว่าภาคกลางภาค ใต้อย่างสิครับเห็นความสวยงามครับทำไมบึงกาฬเราไม่มีสวนดอกไม้ความสวยความงามที่เกิดขึ้นนะครับผมก็เลย ได้ไอเดียได้ความคิดนะครับที่อยากจะ เฮ็ดจังสันนะครับแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับที่สถานที่ตรงนี้คือดิน ความสวยงามของดินนี่มันไม่ได้เลย เนื่องจากว่าดินก้นบ่อที่ ตักขึ้นมาแล้วก็มาถมที่เจ้าของส่วนหนึ่งกับกลายเป็นสระไว้เลี้ยงปลา แต่ว่าปลางาม นะครับเมื่อผมเอาต้นไม้มาปลูกผมปอเทืองมาหว่าน เสื้อป่ะพี่น้องครับ คุณผู้ชมครับเอาปอเทืองมาหว่านเนี่ยขึ้นได้แค่คืบก็ตาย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 ก็เลยให้ มาวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินครับค่า pH ของดินได้ 4.7 4.8 5.0 5.1 ซึ่งมันเป็น กรดที่บ่สามารถปลูกต้นไม้ให้ใหญ่งามได้ ผมหนักใจแหละครับพอหนักใจครับผมเลย กะว่าสิเอาดินโค้งเนี่ยครับมาถมหนาดินเพื่อปลูกต้นไม้ให้งามก็เลยสั่งไว้ลอยรถนะครับแต่ก็หาบ่ได้เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝนยังบ่หยุดตกเนาะนะครับก็อยู่ๆครับมีนักวิจัยมาหาผมนะครับ บอกว่า อยากให้ทดลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูนะครับกับดินที่เห็นเป็นดินบ่ดีบ่เสียครับดินเป็นกรดจังซี่ครับ เอาผมให้ไปเบิ่งลักษณะของดินนะครับแล้วหลังจากที่ก่อนที่จะใส่หัวเชื้อ จุลินทรีย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นขี่คุยนักหนานะครับว่าหัวเชื้อตัวนี้เนี่ยเป็นหัวเชื้อที่ทนความร้อนได้300องศานะครับแค่ใส่ซองนิดๆ5กรัมเนี่ย ผสมกับน้ำ500ลิตรแล้วก็กากน้ำตาลอีก10ลิตรเนี่ยครับเข้ากันก็สามารถฉีด ได้ทั่วหน้านี่เป็น10 ไร่แล้วมันสิเป็นมหัศจรรย์ยังกระดอกกระเดียปานนั้นนะครับผมก็เลยโอ้โหนะครับก็เลย เกิดลองทดสอบเบิ่งครับผลปรากฏว่าจากดินนะครับพี่น้องนะครับไปเบิ่งลักษณะของดินที่เป็นดินทรายเอียดเนี่ยนะครับกลายเป็นดินดำล้วน ภายใน7วัน โอ้โหนะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ผมดีใจเลยครับหลังจากนั้นผมยกเลิกการสั่งนาดินโค้งนะครับที่จะมาปลูกต้นไม้ครับลองไปชมครับความสวยงามของพื้นดินนะครับจากส่วนที่บ่ได้รดกับส่วนที่รดได้ความแตกต่างของการรดหัวเชื้อจุลินทรีย์ ตัวนี้นะครับให้พี่น้องไปเบิ่งกันไปชมกันนะครับไปเบิ่งน้ำกันครับ คุณผู้ชมครับนี่คือดินที่เป็นดินเอียดที่ย่ำแห้งครับสิเป็นลักษณะนี้แหละครับ นี่เห็นยังกับบ่เข้าครับอันนี้ผมพยายามใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปแล้วนะครับนี่ยังบ่ได้ขณะนี้ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยคอกนี่แห้งเป็นสีขาวครับเป็นทรายเอียดเลยนะครับ พอผมใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์ นะทนความร้อนได้300องศานะครับเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับ เพื่อผสมกับน้ำและก็กากน้ำตาลเข้าไป รดไปได้7วันครับดินความแตกต่างระหว่างดินนะครับมาเบิ่งครับนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ดำหมดเลยครับนี่ เนื้อของดินนี่นะครับส่องมาใกล้ๆครับนี่ ดูนี่ครับเนื้อของดินครับจะกลายเป็นดินดำมาเลยครับนี่ แหละครับ นี่คือความมหัศจรรย์ครับของหัวเชื้อจุลินทรีย์ ผมตั้งชื่อว่าซุปเปอร์ชัว นี่เห็นบ่ความแตกต่างยิ่งมาใส่ยังสิเห็นบ่ใส่ปุ๋ยเข้าไปน้ำนี่ครับนี่ ความแตกต่างครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์ครับแต่ก่อนบางนี่ปลูกยังบ่ใหญ่ครับแต่ก่อนนี่ผมวานปอเทืองกับบ่เกิดเห็นบ่ซุมื้อนี่พันธุ์ไม้ยังเกิดขึ้นหมดเลยครับนี่อันนี้หัวกระโหลงพวกนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นนะครับ ไปดูนะครับแต่ก่อนดิน เนี่ยลักษณะนี้หมดครับปลูกยังก็บ่ขึ้นหลังจากใส่หัวเชื้อซุปเปอร์ชัวนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งความแตกต่างอีกต่อไปนะครับหลายหม่องหลายจุดนะครับเชิญครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือดินที่ยังไม่ได้รดด้วยสาร หัวเชื้อจุลินทรีย์ซุปเปอร์ชัวนะครับ นี่ครับจะเป็นจังซี่ครับ มือแรงผมสิหดนะครับเด้อ วันนี้ที่ถ่ายทำคือวันที่ 11 เดือนธันวาคม 2564 นะครับเวลาขณะนี้ 10:20 น.ครับ ที่ถ่ายทำนะครับนี่คือยังไม่ได้รด หัวเชื้อ จุลินทรีย์ซุปเปอร์ชัวร์นะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับปลูกยังกับบ่งามครับ นี่ วัดค่าของดินก็บ่ได้เอาเครื่องวัดมากครับผมว่าบ่เกิน 5.1 นะครับดูต้นไม้ที่ใส่เข้าไปรดเข้าไปนะครับเดี๋ยวซูมเลยครับไม่ต้องตัดต่อครับอันนี้ กับตัวที่รดมาแล้วก็ใส่ เข้าไปครับนี่ความแตกต่างเห็นปะต้นไม้ปลูกแป๊บเดียวงามแล้วนี่เห็นบ่บามินเห็นบ่คน นี่ความนี่ เอาไม่ต้องใส่ที่ตัวใส่ปุ๋ยก็ได้ครับนี่ ความนี่นะครับอันนี้มันโดนปุ๋ยยิ่งงามครับถ้าเราใส่ขี้วัวขี้หมูขี้ไก่เข้าไปยิ่งงามครับนี่ความแตกต่างเห็นปะ เห็นปะใส่สารเข้าไปนี่ เห็นไหมเอาตัวที่ไม่โดน ตัวที่ไม่ได้โดน ไม่ได้โดนขี้วัวนะครับก็ดำ มันเป็นสิ่งมีชีวิต แต่เรามองไม่เห็นครับ เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ซุปเปอร์ชัวร์นะครับที่ความแตกต่างเห็นไหมครับต้นไม้ดอกไม้ เห็นไหม ความสวยงามครับที่แรกๆก็มาปลูกเขาจะว่ามันสิไงดินยังสีปลูกยังกระบ่งามใครว่า ทุกคนนะครับนะเอาตามมาดูครับความแตกต่าง แค่ข้างๆกันนี่ครับนี่ เลยครับถือมาเลยกล้อง เห็นไหม ความแตกต่าง ก็จะเป็นอย่างนี้ครับดินนี่เอาซูมใกล้ๆเลยครับคุณมิน นี่ครับ นี่ยังสิอะไร ดินเอียดนี่ ลักษณะนี้พอได้สาร นะครับลดก่อนปลูกต้นไม้ครับ ใส่นาข้าวเนี่ย ข้าวใส่นาข้าวนี่ฉีดเข้าไปนะครับ1ถังหรือว่า1ซองใช้ได้10ไร่1ซองใช้ได้กับนา10ไร่ นะครับหดเลยครับ พอหดแล้วก็จะไถกบเข้าไป นะครับไถต่อเฟืองกบเข้าไปหรือไถแล้วค่อยรดก็ได้ ปลูกงามนะครับมาเบิ้งนี่ครับ นี่ผุ ถึงสี่แห่งแต่กระผุต้องก้อนตานั่นนี่คือตาหมานตาน้อยเป็นคนหดไปก่อนนี่ มันจะผุเห็นปะ ผุพุยยเลยครับนี่ถึงสีมองข้างหน้านี่จะเป็นแห้งๆแต่เวลาเราขุดลงไปมันจะดำนี่ คือรดไปแล้วนี่รดไว้ประมาณ อันนี้เพิ่นขุดรดไปจังเป็นเดือนกว่าเลยเนาะ เดือนกว่าแหละครับนี่ถามผู้หดนี่ครับ นี่ครับแตะก้อนนี่ เพิ่นหดนี่ครับจะกลง่ายกระแสมันกระแดง นี่ครับ เห็นบ่ เป็นดินล้วนนะจากดินเขาเอิ้นยังก็ดินเอียดบ่ดินทราย เอียดแบบนั้นนะครับจะกลายเป็นดินล้วนดินพวกนี้เนี่ยเป็นดินก้นบ่อหมดเลยครับนี่เที่ยวมาถมนี่ เห็นบ่ ความแตกต่างบ่นะครับชัดเจนเลยนะครับถ้าเรารด อันนี้ฝีมือตาล่ำรดเองเลยเนาะ รดหัวเชื้อเลย หัวเชื้อซุปเปอร์ไฟ ยังอยู่ถังหนึ่งเนาะรดให้หมดเลยตัวนั้น ครับ เนี่ย เดี๋ยวให้ตาลำรดตัวนั้นแล้ว เราจะมาถ่ายทำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าความเป็นดิน จากสภาพของดินนี่นะครับนี่ ซูมมาใกล้ๆเลยผุเลยครับผุย่อยเลยนี่เห็นป่ะนี่แท่งเข้าไปนี่ เห็นไหม มันมหัศจรรย์ เป็นตะงึดนะ ภาษาอีสานว่างึด ภาษาไทยอัศจรรย์ ภาษาอังกฤษก็คือ Amazing <laughs> งึดเด้อัศจรรย์เด้ พอหมักเสร็จแล้วมาดูส่องอ่ะมาดูนี่ น้ำหมัก น้ำที่หมักแล้วนะครับใช้ได้แล้ว ผสมกับน้ำธรรมดาแล้วก็ลดได้เลยนี่อันนี้คือน้ำธรรมดาที่เอาน้ำธรรมดาเอาน้ำบ่อนี่แหละมาผสม อันนั้นใช้ประมาณถังหนึ่งมารวมได้ถังหนึ่งไม่ถึงครึ่งนะครับครึ่งถังก็พอแล้ว หมักนานเนี่ยครึ่งถังก็พอแล้วจะ แล้วเห็นปะดินจะเป็นอย่างนี้ นี่คือยังไม่ดินที่ยังไม่ใช้ น้ำหมักครับจะเป็นลักษณะนี้ครับดินแต่ก่อนเป็นอย่างนี้เลย นี่ดินพวกนี้เป็นอย่างนี้เลยครับนี่ ดินที่ตาลำขุดอยู่นั้นยังไม่เคยใส่ปุ๋ยคอกยังไม่เคยใส่ ปุ๋ยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับรับประกันได้ใส่แต่น้ำหมักอย่างเดียวนี่ครับเบิ่งเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ยอัศจรรย์บ่เอาจะว่าสิปลูกยังงามเอาถามเนี่ย เบิ่งแน่นี่อันนี้ปลูกเขาก็บ่เกิดนี่ เดี๋ยวปีหน้ามาเบิ่งนี่ครับการปลูกเขา นี่เลยครับ นี่เลยครับ ดินที่ปลูกสวยๆงามๆอยู่ในขณะนี้ครับที่ต้นไม้ที่มองไปตามสวนของนาบุญมาเนี่ยครับอย่างนี้เลยครับ จังซี่แหละครับตะกี้ <laughs> แมนบอบามิน ใครว่าเห็นไผสิฮู้ว่าต้นไม้มันสิงามได้เอา ความมหัศจรรย์ครับ บ่อยากบอกหลายแนมไปเบิ่งครับในดินที่ยังบ่รดกับรดครับมันสิแตกต่างเห็นชัดเจนเลยครับไปบัดนี้เราจะไปชมความสวยงามของกล้าไม้ต้นไม้ที่ปลูกนะครับที่มีส่วนผสมของ ภาคดินเนี่ยใช้ หัวเชื้อซุปเปอร์ชัวร์แต่ว่าใบผมใช้ ฟาสโกรครับบุญมาฟาสโกรและบุญมามิกฟอสควบคู่กันนะครับควบคู่กันนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะนั้นก็อย่าลืมใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรผสมผสานเข้าไปด้วยนะครับก็จะดีเนาะแต่ว่าคันให้หน้าเขาสิไปใส่ปุ๋ยคอกไว้ทั้งหมดมันก็บ่ไหวเด้มันบ่มีเงินสิไปหาซื้อขี้งัวขี้ควายไปใส่จนปานนั้นเนาะนะครับแต่ถ้าอยากให้ดีนะครับผมให้รดนะครับเวลาทำนาเนี่ย นี่ครับรดเลยนะครับนี่อย่างนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับคือไถกลบตอเฟืองเลยนะครับแล้วก็รดเลย นี่ Facebook เอาเฟืองหดได้เลยครับอย่าไปเผาอย่าไปจูดทิมครับไถกลบต่อเฟืองครับไม่ต้องไปจูดตัวเฟืองแหละครับเป็นปุ๋ยชั้นดีอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องผมถือ บ่เผาเฟืองครับหน้าผมนะครับ ลดมลภาวะทางอากาศด้วยแล้วยังทำให้ ได้ปุ๋ยด้วยนะครับรถไถกับขั้นใหญ่ซูมือนี่ครับบ่มีดอกรถไถน้อยกับรถงัวควายนะครับฉะนั้นอย่าไปจูดเฟืองถิ่มนะครับเสียดายเอาน้ำมักซุปเปอร์ชัวนี่ครับโฮดลาดแล้วก็ไถกบเลยนะครับหรือว่าไถแล้วจังหดที่หลังก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามครับของต้นไม้นะครับที่นาบุญมานะครับอันนี้เป็นดอก มาการเร็ตนะครับแล้วก็ดอกคัตเตอร์นะครับมีสีขาวสีชมพูสีม่วง ปลูกได้ หลายมือเลยนี่ว่าเป็น2-3 อาทิตย์แล้ววะนะครับพี่น้องนะครับเบิ่งซูมมาไกลๆเลยครับ นะครับเดี๋ยวจะพาเดินเลาะดูสวนนะครับของ หน้าบุญมาที่เขาปลูกต้นไม้ ต้นไหลกันเนาะดอกไม้สวยงามกันนะครับมีอย่างแน่ นะครับเนี่ยคนงานกำลังใส่ เอาแกลบเอา อันนั้นนะครับวานลงไปนะครับเพื่อให้ได้ความชุ่มชื้นนะครับของต้นไม้กล้าไม้ด้วยนะครับไปเดินไปเรื่อยครับไป ดอกหงอนไก่ อันนี้ใส่แล้วก็หวาน ฉีดพ่นก่อนนะครับอันนี้เป็นว่านสี่ทิศ ยังไม่ถึงเดือนครับ ถึงเดือนยังบ่าวมินยังเหมาะเขาปลูกมือใดฮะ จำวันที่บ่ได้แต่ว่ามือนี้เป็น11วันนี้วันที่11ธันวาคม2564ครับเขาบอกว่าจะออกดอกประมาณเดือนกุมภาพันธ์2565แต่หารู้ไหมครับมาเจอสภาพ ของหัวเชื้อจุลินทรีย์ ซุปเปอร์ชัวร์นะครับซุปเปอร์ชัวร์ดอกครับดูดอกว่านสี่ทิศครับขึ้นละงามละครับสวยดูครับดอกสีแดงก็มีสีขาวก็มีดอกไม้นะครับ นี่แหละครับความสวยงามถ่ายขึ้นไปให้พี่น้องดูให้พี่น้องชมนะครับความมหัศจรรย์ของหัวเชื้อ นะครับซึ่ง ดินมันงามขึ้นกว่าเก่าจังใดครับพี่น้องคุณนะโอ้ยต้องกับอะไรครับบุ๊บวัวลงไป นะครับคุณนะเบิ่งแหน่ครับ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนมามินเนาะ ไผ่พันธุ์สิเป็นยังสี่ได้ คิดว่าปอเทืองนี่สุดยอดแล้วครับหวานยังตายหมดเลยครับขึ้นได้ค่าคืบก็ไปละไม่รอดละ นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับในไม่ไปตกช่างใดงามขึ้นมองหันครับพลิกฟื้นแผ่นดิน นะครับให้กับ ทางด้านของ พื้นดินของเรา นะครับ ซูมใกล้ๆหน่อยครับพันธุ์นี้ ชื่อยังไงก็ไม่รู้ครับผมจำไม่ได้แต่ผมชอบครับผมก็เลยซื้อมาปลูก นี่ครับพื้นที่นาบุญมา กำลังปลูกกัน มาบ่าวมินตามมาเดี๋ยวจะพาไปดู มีสวนองุ่นด้วยสวนแอปเปิลด้วยนะครับก่อนปลูกเราอยากให้ทดลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูหัวเชื้อ จุลินทรีย์นะครับแค่ใส่ซองนิดๆ5 กรัมเนี่ย ผสมกับน้ำ500 ลิตรแล้วก็กากน้ำตาลอีก10 ลิตรเนี่ยครับเข้ากันพ่นก่อนนะครับสัก7 วัน หรือ5 วันขึ้นไปก็ได้นะครับแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ แต่อย่าเอาไปฉีดใส่ใบนะครับ ถ้าฉีดใส่ใบก็คือใส่ บุญมาฟาสโกรนะครับ ดูความสวยงามครับดูดินแต่ก่อนยังไม่ฉีดครับ นี่เห็นปะ ขนาดปลูก เขาเรียกอะไรนะถั่วบราซิลนะครับ ถือว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็ นั้นที่สุดแล้วนะครับก็ยังไม่ขึ้น นี่อันนี้แต่ก่อนนี่หมายความว่ายังไม่มีเรายังไม่ได้ทำ หัวเชื้อตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่ต้นไม้ก็เลยแค่แกรน มันไม่งามนี่ คนละอย่างเลยครับ อันนี้เริ่มฉีดแล้วครับปลูกที่หลังฉีดที่หลังเห็นไหมงามแล้วอันนั้นไม่ได้ฉีดครับ ข้างบนความแตกต่างดูครับอันนี้ฉีด หัวเชื้อแล้วนะครับ ฉีดหัวเชื้อบุญมาซุปเปอร์ชัวร์แต่ก่อนนี้ ยังไม่ผลิตขึ้นมา ดูสิครับบรรยากาศความแตกต่าง เห็นไหมครับเห็นไหม ในนี้ฉีดแล้วครับนี่ดอกไม้นี่อยู่ได้นานแล้วครับ 2-3 เดือนเนี่ยยังไม่ร่วงยังไม่โรยลงเลยนะครับยังดอกอยู่คือเก่าปกติดอกนี่อยู่ได้บ่โดนนะครับ เห็นไหมความสวยงามของต้นไม้นี่เห็นไหมความแตกต่างยังไม่ฉีดกับ ฉีดก่อนปลูก นี่ นะครับดูต้นไม้ดิน จะพาดูเลาะสวนตามสวนต่างๆนะครับ โอ้อากาศร้อน มาครับ นี่ครับ แต่ก่อนนี่ขุดแทบไม่เข้านะครับพวกนี้ใครจะว่าจะปลูกได้ ก้อนดินขุดบ่เข้า น้ำหมักเข้าไป หมักหัวจุลินทรีย์ ซุปเปอร์ชัวร์เข้าไปครับปลูกได้ ขุดง่ายขึ้นมาเลยนะครับ แต่ก่อนนี่เป็นดินแกนๆเนาะล่อง เฮ็ดจังไงล่ะสิให้ฮู้ว่าแต่ก่อนดินที่มันอ๋อคนละฟังก็ได้สั่นฟังยังบ่ฉีดนี่เนาะเห็นบ่เทียบใส่รถนี่ นี่เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะนี่ มันจะขุดบ่เข้าจังซี่ อันนี้ไม่ได้ฉีดนี่ นี่เป็นอย่างนี้แหละครับ ก็ดินอันเดียวกันแหละครับนี่มาปลูกพวกนี้นี่เห็นบ่ ความแตกต่างเวลาปลูกแล้วเห็นบ่ เห็นเด้เวลาฉีดแล้วนี่ ต่างกันครับต่างกันอ่ะเดี๋ยวพาไปเลาะตามสวน ต่างๆกันนะครับพี่น้องนี่คือ น้ำหมักหัวเชื้อจุลินทรีย์ซุปเปอร์ ชัวร์จากบุญมาพันดวงครับรับประกันคุณภาพอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไป เดี๋ยวให้บ่าวมินกับบ่าวโหน่งเก็บภาพบรรยากาศของสวนจากหน้าบุญมากับต้นไม้งามๆนะครับต้นไม้ยืนต้นพวกนี้จะเป็นต้นไม้ที่ อันนี้เป็นหางนกยุงทองนะครับมีหางนกยุงทองมีสีตรังมีกัลปพฤกษ์ มีชมพูพันทิพย์ ซึ่งหาดูยากครับเดี๋ยวถ้าโตขึ้นมาสวยขึ้นมาจะเป็นอุโมงค์นะครับ เริ่มปลูกต้นไม้นะครับ อยู่ที่ เดือนมิถุนากรกฎาครับกรกฎาปีนี้แหละครับ2564นะครับเอามาปลูกนะครับองุ่นเอยแอปเปิลเอยครับเพิ่งปลูกกันนะครับแล้วก็ผมก็น้ำหมักรดรอบ นะฮะอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามชมนะครับกับคลิปดีๆนะครับเพื่อพี่น้องชาวเกษตรกรจะได้พลิกฟื้นแผ่นดิน นะที่ทำปลูกอะไรก็ไม่งามดินเป็นกรดดินเป็นด่างเอามาปรับสภาพดินนะครับด้วยน้ำหมักหัวเชื้อจุลินทรีย์บุญมาซุปเปอร์ชัวร์นะครับสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ครับนะตามเบอร์ข้างล่างนี่เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับเด้อขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ